เป็นหยังคือได้ย้ายมาน่ะบ่
เขาไล่หนีแหละ เขาให้หนีเขา บ่ให้อยู่ผิดกัน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่บ้านดงพุงเนาะก็คือ สาวตูนเพิ่นได้ย้ายมาอยู่บ้านดงพุงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เฮือนซานที่ว่าเราปลูกอยู่หั้น ม้างออกเนาะหลังจากที่ว่ามีผู้ใหญ่ได้ต่อเติม ใส่สังกะสอกสังกะสีใหม่เนาะใส่ผาใหม่แต่ว่ามันเกิดจากญ้อนสาเหตุหยังเนาะเพิ่นถึงได้ม้างและย้ายมา โอเคจั่งใดบ่าวบุญก็สิไปสอบถามสาวตูนเพิ่นโอเคพี่น้องบ่าวบุญก็มาฮอดหม้องฮอดบ่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็เป็น บ่อนอยู่บ่อนเซาเราที่ว่าเราย้ายมาเนาะ ก็ขึ้นเรือนได้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โอ้ ใหญ่เติบแล้วเนาะลูกอะ
โดย
โดย
ใหญ่
นี่ไม่นะ เออ ไอ้ ได้ยังล่ะ
<laughs>
ผมรกก็ดีเนาะ
โดย
ย้ายมาอยู่นี่แต่เหิงแล้วบ่นี่นะ
หาก็มาได้2 อาทิตย์นี่แหละ
อ๋อ มาได้2 อาทิตย์
โดย
ยังบ่ได้นอนบ่นี่นะ
มื้อแลงเราสิขึ้นมานอนเฮ็ดประตูอัดนี่ก่อนสิมานอน
อันนี้บ่
โดย
อ๋อเป็นห้อง โดย แต่พอเล็กน้อยไปใช่
เมื่อเวียงแล้ว เพิ่น
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
โดยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พู้น
อ๋อ
เพิ่นมาแต่มื้อหนึ่งเพิ่นก็ไปเลยนะตื่นมายาม
บ่
ก็ตื่นมายามเช้าแล้วย่อเฮือนตัวนี้แล้วยามมื้อแลงเพิ่นก็ขึ้นเวียงเลย
อืม โดย เป็นหยังคือได้ย้ายมาน่ะบ่
เขาไล่หนีแหละ เขาให้หนีเขา บ่ให้อยู่ผิดกัน
ผิดกันเรื่องหยังคือ
เรื่องคือน้องเว้าเรื่องงัวเข้าสวนเขาหั้นแหละ งัวเข้าสวนแล้วก็ ผิดกันเร็วกันแล้วก็นั่นเพิ่นด่าพ่อแม่ของผัวน้อง เพิ่นบ่ให้อยู่แต่อิดน่ะเพิ่นเว้านะ
โอ
เฮ็ดได้ก็บ่ให้อยู่ว่าบ่รักษาสิ่งของนำกันแล้ว
้
พ่อของผัวน้องน่ะบ่เห็นว่างัวเข้าสวน แล้วเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วผิดกันหั้นนะ แบบว่าน้องของหลานของพ่อไอ้เซ็งน่ะเพิ่นเมาแหน่มื้อน่ะ
อ๋อ
เพิ่นกินเหล้าเมามานะเพิ่นผิดกันแล้วก็ฮ้ายอยากตีกันตีละบ่าวหั้นแหละ แล้วผัวน้องน่ะเข้าไปห้ามแล้วเพิ่นว่าว่าผัวน้องน่ะพร้อมพ่อเพิ่นว่า
โดย
แล้วก็
โอ้
ตีกันผิดกันแล้วก็ผัวน้องหรือว่าด่าพ่อแม่ผัวน้องหั้นนะ แล้วผัวน้องบ่พอใจหั้นนะ
โดย
แล้วก็ได้ผิดกันเลยกับผัวน้องแล้วก็ไล่ผัวน้องหนีกับน้องนี่แหละ
โดย
ไล่หนีไล่สมปีพุกผึกแล้วเขาไล่เนาะดินเขาหั้นนะ เขาบ่ให้อยู่เขาว่าในมื้อเดียวเขาก็บ่ให้อยู่เขาให้ม้างมา
โอ้ยม้างมื้อนั้นเลยบ่
โดย
ก็คือฮุบมาเลยบ่ตอนนั้น
ฮุบมาเลยพวก ละบ่าวน้องได้ยินเขาก็ไปเอาเขาก็ให้มา
โอ้
เขาก็ให้มาเลย มาอยู่นำละบ่าวน้องดินละบ่าวอันนี้ก็
เนาะ นี่ก็ดินนะบ่าว
โดย
อ๋อ สาเหตุที่เกิดก็บ่ได้ว่าอันรุนแรงปานใดเนาะ
บ่
แค่อันงัวกิน หยัง
กินกล้วยเพิ่นแล้วก็ผิด
กินกล้วย งัวได้งัวไผน่ะ
กัน งัวเราเองหั้นแหละงัวในคอกน่ะเออ
งัวเราเอง โอ
งัวเราเองหั้นแหละน้อง
้
แบบว่าคนเมาแน่นะเว้าก็เลยผิดกันนะกินเหล้าเมามาแล้วก็ละ เขาเป็นกันเท่าใดเทื่อแล้วเขาผิดกันนะ
โดยโดย
แบบว่า ปีที่สองมาก็น้องไปเฮ็ดอันนั้นอยู่เขาก็ผิดกัน ผิดเขาก็ไล่หนีเท่าใดเทื่อหั้งหมู่อยู่หั้นนะ
เคยไล่หนีหลายเทื่อแล้วบ่
โดยไล่หนีหลายเทื่อแล้ว ก็ผิดแล้วก็ไล่หนีผิดกันยามใดไล่หนีหั้นนะ
อ๋อ
ไล่หนีเทื่อผัดนี้ว่าเขาอดบ่ได้หั้นนะเขาก็เลยหนีซะ
โดย
ตัดพื้นตัดไผหั้นนะ
โดย
ทำอิฐน่ะขึ้นทำอิฐน่ะเว้ากันผิดกันยามใดแต่บัดนี้มายามมื้อแลงไปตัดไผหั้นนะ
อ๋อ
บ่ให้ใช้น้ำในหั้นนะ
คือเพิ่นบ่ให้ใช้เลย
โดย
น้ำในตัดเบิดเลย
ตัดมาเลย ก็เลยพากันฮุบมา
อืม
งมมืดอยู่ก็ฮุบมาเลย
โดย แล้วก็ เอาเอื้อย พี่น้องทางนี้ไปม้างเอาอันไม้นี่เนาะ
โดยไปบ้างเอามา
อ๋อ เพราะว่าผ่านไปเนาะผ่านไปบ่เห็นเอ้ามันเกิดหยังขึ้นนี่วะ
บ่
ผ่านไปบ่เห็นเรือน คือแบบว่ามีอันผู้ใหญ่เพิ่นได้ต่อเติมให้แล้วอันปูแป้นปูหยังเรียบร้อย มุงอันนั้นสังกะสีใหม่แล้วเนาะ
โดย
บ่แล้วว่าม้าง ก็เลยอยาก
มากแล้วเขาไล่หนีก็มานะ เขาไล่ออกจากดินเขาหั้นนะ
โดย คือเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้อยู่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้อยู่
โดย
ผัวน้องก็ไปเฮ็ดงานเลย
อื
พอได้
ม
เพิ่นก็เดือน12เพิ่นก็สิให้ เพิ่นก็สิปลูกเรือนบ่อนนี้แล้วเพิ่นก็บ่ให้อยู่หั้นนะ
อ๋อเดือน12เพิ่นก็สิปลูกเรือนอีกหม้องนี้ก็
เออเพิ่นก็ผู้เจ้าของดินนี่ก็ยังบ่ทันมีเรือนหั้นนะ
โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนเดือน12นี้เพิ่นก็ว่าให้ปลูกถึง3เดือน12เพิ่นว่า
โดย
และน้องผัวน้องก็เลยตัดสินใจไปหาเงินหั้นนะ
หาเงินก่อนพออันบางเทื่อบางทีได้เงินมาซื้อที่ซื้อทางเนาะ
ไปหาเงินก่อน โดย
อ๋อ
ลางเทื่อเพิ่นมี วาสนามีหั้นนะก็ได้เงินซื้อดูซื้อดินหั้นนะ
โดย
หากไปมันต้องใช้เวลาหลายปีหั้นแหละเนาะเพื่อสิได้
โดย ใช้เวลาหลายปีแน่เลยเนาะ
โดยหากแต่ว่าเขาสิเดือน12เขาสิปลูกเรือนหั้นนะ
อืม
น้องก็จักสิไปเฮ็ดจั่งใด
โดย มาอยู่นี่น่ะอัน ญาติพี่น้องเหรอวะ ญาติพี่น้องแท้ๆบ่
ญาติพี่น้องแบบ แท้ๆก็แท้ก็แม่นแบบรู้จักกันก็แม่นหั้นนะ
อื
เพิ่นก็เลยให้อยู่หั้นน่ะ
อยู่นี่ก็ขออยู่คือเก่าเนาะ
โดย
ขออยู่แต่ว่าหม้องนี้คือสิบ่ได้โดนแม่นบ่เพราะ
ขออยู่คือเก่าหั้นแหละ โดยคือสิบ่ได้โดนปานใดดอก
ว่าเพิ่นกำหนดให้เดือน12เนาะ
โดย
อันนี้คือเพิ่นบอกล่วงหน้าแล้ว
เพิ่นบอกล่วงหน้าเด้เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิร้ายหั้นนะ
อ๋อ
เขาเพิ่นบอกล่วงหน้าดินมันหอมหั้นนะ
โดย
ดินมันหอมเพิ่นสิปลูกเรือนอยู่เพิ่นเว้านะ
โดย
แต่เพิ่นให้อยู่เพิ่นอีตนหั้นนะเพิ่นเลยเอามาอยู่
อืม โดยจักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะเลี้ยงลูก <laughs> น้อยก็ปานนั้น
โดย
ใหญ่ไวอยู่เนาะ
โดย
<laughs> โดยเพิ่นบ่ได้ค่อยเจ็บค่อยไข้แล้ววะเดี๋ยวนี้
บ่
ดีแล้วเนาะ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วเพิ่น
อืม
อยากนอน
อยากนอนแล้วบ่
โดย
อืม
เคยนอนอู่อยู่เรือนหลังนั้นเด้ มีแต่ไปหลิ้นอยู่หั้น
อ๋อ โดย
ว่ามื้อแลงสิขึ้นอยู่ว่ะ
อืม ใส่ประตูนี่คือขึ้นเลยบ่
อยู่หั้น โดย ใส่ประตูก็โอ้โดย
เนาะก็ยังบ่ทันแล้วเนาะก็ ญาติพี่น้องได้ช่วยกันย่อให้เนาะ
โดย เกาญาติพี่น้องในนี่แหละซอยยอ
โดย ไม้ตอกนี่ก็เอามาแต่พุ่นหมดเลยเนาะ
โดยเอามาแต่พุ่นแหละ
ของเก่าหมดเลย แบบ ไล่หนีญ้อนบ่ถูกกันเรื่องงัว
โดย โดย
อ๋อโดย อยากนอนบ่คือว่าร้อนเดี๋ยวนี้
อยากนอน โอ้
อ๋อ
ย
โดย กินนมจักบ่ ฮะเฮ้ย
อืม
อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าปากอย่าปาก เฮ้ยยิ้มก่อนยิ้มก่อน เออยิ้มก่อนเออยิ้มก่อนเอออย่าให้อย่าให้
อืม อืม
อย่าเพิ่งให้เด้อ เออ เออเออ โดย เออ เออ โดยเดี๋ยวพ่อไปหาเงิน มาให้ใช้ เด้อ
อืม
อยู่กับแม่สองคนก่อนเอ้ย
อ๋อ
ให้อยากนอนเนาะ
โดย
เพิ่นยังกินนมอันนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
กินนมแม่นี่แหละ
อ๋อนมนั้นบ่ได้กินแล้วบ่
โดย
อ๋อ
กินกะบ่มีเงินซื้อให้กินก็เลยเอาให้กินนมแม่นำแม่ซะ
โดย อืม นี่ละก็
มีแต่กินข้าวหั้นได้สิแลกหั้นน่ะ
เอากินข้าวอันสิได้
โดย
ก็ นมก็ให้กินนมแม่ดีแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่า นมแม่นี่ดีที่สุดอยู่แล้ว โดยก็มีแต่อดทนต่อสู้แหละเนาะเฮ็ดจั่งใดมันได้เกิดขึ้นแหละ
โดย
ก็เราก็บ่รู้เนาะว่ามันสิเกิด ขึ้นแบบนี้แบบไวอีกเนาะ
โดย
ก็เคยแบบว่าอันถูกไล่ถูกร้ายหลายเทื่ออยู่เนาะ
โดย ถึกหายหลายเทื่ออยู่หั้นอดทนอยู่อะนะ
อดทนอดทนญ้อนบ่มีหม้องไปแม่นบ่ตอนนั้น
โดยญ้อนบ่มีบ่อนอยู่ญ้อนบ่มีบ่อนไป น้องก็เลยอดทนอยู่
โดยโดย
โอ้โอ้โดย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 บ่ให้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้บ่ให้เฮ้ยโอ้โอ้
อืม
บ่ให้เด้อ โอ้ กินบ่ขนมกินบ่ขนม <laughs>
<laughs>
ยังกินขนมบ่ได้เนาะ
โดยโอ
โดย้โดย
โดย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 
เพิ่นเคยนอนเว้นบ่
โดยนอน
เออ
เพิ่นตื่นแต่โดนเลยเด้
โดยโดย เนาะ
โดย
จั่งใดก็สู้ๆจ้ะลูกเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย เรื่องราวก็คือเราเว้าแหละเนาะก็ถูกเพิ่นไล่หนีมา
<laughs> โดย
ขอ อยู่ขอซ่อนขอเซาอีกคือเก่า
โดย มาขอส้นอยู่คอนเช่าอยู่คือเก่าดินก็บ่แม่นดินเจ้าของ ดิน ละดินละบ่าวอยู่ในนี้
โดยแต่ว่าอันนี้เพิ่นบอกไว้แล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าอันนั้นที่แรก อยู่หั้นน่ะคิด เพิ่นให้สิให้อยู่แบบจักปีอยู่อันหม้องย้ายมา
เพิ่นให้อยู่คือกันนั่นแหละซอกมาหาได้เพิ่นความเว้าของเพิ่นน่ะนะ แล้วบัดนี้พ่อแต่ผิดกันกันขึ้นแล้วก็ไล่หนีส่ำไปซังเลยนะบ่ให้อยู่นะเพื่อนก็บ่อยากให้ตั้งเลยนะให้ม้างไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อืม อืม เอาแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยบ่เพิ่นไล่มานะ
โดยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยเพิ่นบอกให้ม้างผัวน้องเนี่ยก็ม้างเลยบ่ได้สอบเพิ่นก็ม้างเลยมื้อนั้นเพิ่นม้างผู้เดียวเพิ่น
ม้างเลย
ม้างเลยผู้เดียวเพิ่นม้างแล้วยามมื้อแลงก็ ละบ่าวน้องฮู้ข่าวก็เพิ่นก็โทรไปหาน้องเพิ่นก็บอกว่าสิมาบ่ว่าบ่มีบ่อนอยู่น้องว่าเบิ่งเมื่อก็บ่มีบ่อนอยู่เพิ่นว่าบ่มีบ่อนอยู่ก็ มาอยู่ดินกูนี่ก่อนเพิ่นว่ากูสิให้อยู่เดือน12กูก็มาปลูกเรือนใส่หักสู้ได้ม้างออกได้เราว่านะเพิ่นซ้ำผัวหาเงินหางานได้ซื้อบ่อนอยู่บ่อนเช่าไหมเราว่า
โอ้ โดยโดย
หักคือว่าแล้วซื้อบ่อนอยู่บ่อนเช่าก็ใช้เวลาหลายปีหั้นนะ
โดย
น้องก็เว้าเพิ่นว่าเฮ็ดได้ก็ เฮ็ดหาเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
อา
ได้ส่ำใดก็ซื้อขออยู่สำลมเรือนหมู่สิบ่ให้บ่เพิ่นว่านะ
โดยโดย เนาะ อะ ได้ก็สู้ๆหั้นแหละ
โดย
อืม เดี๋ยว
โอ้น้ำตาย้อย
เนาะ เพิ่นให้ลูกเพิ่นให้อยากนอน
โดย
โดย อดทนต่อสู้หั้นแหละนี่ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะเกิดขึ้นน่ะ
บ่
โดย โอเคซะเนาะจั่งใดก็ให้อันสาวตูนเพิ่นกล่อมลูกนอนก่อนเนาะเพราะว่า
โดย
ลูกเพิ่นให้อยากนอนน่ะร้อนแหน่ก็ปานนั้นแหละเนาะเพราะว่าสังกะสีน่ะเนาะ
โดย โดย
โดยโดย ก็อันเดี๋ยวอาบ่าวสิเอาเงินมาให้ซื้อ สู่ลูกสู่เต้ากินเนาะโดยซื้ออันข้าวหั้นแหละข้าวหยัง
โดย เขาซื้อแล้ว
โดยโดย ก็ได้ซื้อกินเด้อ
โดย
ก็เงินนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นได้ฝากมาไว้ให้บ่าวบุญ
โดย
ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะก็เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณผ่านทางนี้ก็ได้เนาะ
โดย โดย
โดยโดย
ลูกขอขอบมกขอบใจ ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย เงินที่มาให้ช่วยให้น้องขอให้ตกไปร้อยเท่าพันเท่าเถิดสาธุ
โดยก็สู้ๆเนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะฮะจั่งใดกลับกันเด้อซั้นเด้อ
โดย
สบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวเราก็คือเราเล่าให้ฟังหั้นเนาะ ก็ได้ ย้ายที่มานี่ก็ ที่ดินที่ดอนนี่ก็เป็นของน้าบ่าวเพิ่นเนาะเพราะว่า เดือน 12เพิ่นก็สิตั้งเรือนคือกันหม้องนี้เนาะ เราก็สิบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาก็คือเรื่องที่ว่าเพิ่นได้ ย้ายมาจาก พุ่นก็คือบ่ถูกกันเนาะบ่ถูกกัน งัวกินกล้วยกินหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผิดเถียงกัน เพิ่นก็ไล่หนีหอบลูกหอบเต้ามาเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะก็ม้างเรือนม้างชานมาเลย ก็ชีวิตเราก็น่าสงสารอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่น ขออยู่นำเพิ่นเนาะก็คือเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นสิไล่หนีมื้อใดก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าผิด เถียงกันมาแล้ว มันเป็นที่ดินของเพิ่นน่ะเพิ่นต้องไล่เราหนีอยู่แล้ว ถ้าว่าเป็นที่ของเราเองไผไล่หนีเราก็บ่สามารถไปไสได้ แต่ว่าอันนี้ยามผิดยามเถียงกันมายามใดไล่ให้หนีตลอดเนาะ ก็จำเป็นต้องออกเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ฝืนอยู่ต่อไปก็สิมีคือเก่าก็เลยตัดสินใจออกมาขออยู่ นำทางนี้คือ เราเล่ามาเนาะพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องเนาะจั่งใดบ่บุญก็สิต้อง เดินทางไปแล้วก็ จั่งใดก็ ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวบุญได้ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะเพิ่นก็อยู่ทาง ต่างประเทศพู้นน่ะเนาะก็บ่ได้ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสู่มีขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะสาธุก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะสำหรับวันนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี